ธรรมพเนจร หลวงปู่จันทาถาวโร ตอนที่6 เทวดาสาธุการ เมื่อผีเหล่านั้นกลับไปหมดแล้ว ในขณะที่นั่งภาวนาอยู่นั้น ไม่นานก็มีฝูงเทพบุตรเทพยดามาจากภูเขาใหญ่ รูปร่างสวยงาม เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มาเป็นร้อยๆ มากราบไหว้ แล้วก็ขอรับพระไตรสรณคมและศีลห้า ก็เลยถามว่าจะรับไปทำไม เขาก็ตอบว่า
โอ้ เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะท่าน พวกข้าพเจ้ามีพระไตรสรณคม ศีลห้า ศีลแปด และกรรมบท10ประจำชีวิตนั่นแหละ อบายจึงไม่ได้ไปไฟนรกจึงไม่ได้ไหม้ มีแต่สุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปล้วนๆ ดังนั้นเมื่อเห็นท่านมาเจริญสมณธรรม จึงพากันมาขอรับพระไตรสรณคมและศีลห้า เพื่อจะไม่ให้ของเก่านั้นเศร้าหมอง
เมื่อให้พระไตรสรณคมและศีลห้าแล้ว เขาก็ขอฟังธรรมะ ก็เทศให้ฟังอย่างย่อๆว่า เยเกจิพุทธัง สรณังคตา เสนะเต คมิสสันติ อปายภูมิง นรชาติหญิงชายทั้งหลาย เมื่อเอาพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว อบายไม่ได้ไป สิ้นแสนกับดับขันแล้ว จะมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปเบื้องหน้า เอวัง เทศให้เขาฟังเท่านั้นแหละ แล้วก็ถามเขาว่า โยม ขณะที่อาตมาเดินจงกรมตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง5 ทุ่มนั้น ได้ยินเสียงดังสนั่น ราวกับว่าภูเขาเหล็กมันจะพังลงมา นั่นเป็นเสียงอะไร
โอ้ เป็นเสียงที่พวกข้าพเจ้าสาธุการส่วนบุญกับท่าน การเดินจงกรมมีบุญมากนะท่าน ก้าวขวาลงพื้นดินนั่น พุทโธดังตึงนะ แม่ บุญมากอัศจรรย์ใจ พวกข้าพเจ้าจึงมาสาธุการส่วนบุญด้วย
นั่นแหละ บุญในศาสนาพุทธคือเดินจงกรม ยืนภาวนานั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์นั่นแหละได้บุญเยอะจากนั้นก็ถามเขาต่อไปอีกว่าเมื่ออาตมาไหว้พระสวดมนต์ว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาแล้วเสียงที่เคยดังนั้นเงียบหายไป นั่นเป็นเพราะเหตุไร
โอ้ พวกข้าพเจ้าหยุดส่งเสียงไม่ให้ไปกระทบอรหังสัมมาสัมพุทโธนั้นกลัวจะเป็นบาปได้แต่อนุโมทนาสาธุการส่วนบุญเท่านั้นไม่ให้มีเสียงไปกระทบอรหังผู้ไกลจากข้าศึกคือกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบจะอุบัติบังเกิดในโลกแต่ละกัปแต่ละกันนั้นก็เป็นของยากเพราะการสร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้านั้นแสนยากนั่นแหละเมื่อมีขึ้นแล้วก็เป็นโชคลาภอย่างดี จะไปสวดที่สวรรค์ก็ชนะทั้งนั้น จะไปสวดที่พรหมโลกก็ชนะทั้งนั้นจะไปสวดที่นรกอเวจีไฟนรกก็ดับน้ำร้อนแสบเย็นเค็ม ก็กลับกลายเป็นน้ำหวานให้สัตว์นรกได้กินเป็นอาหารอันชื่อเสียงเรียงนามของอรหังสวาคาโตสุปฏิปันโนสัมมาสัมพุทโธนั้นเป็นของดีเลิศแท้นะท่านพวกข้าพเจ้าถึงแม้ว่าจะได้ไปสวรรค์แล้ว ก็ไม่ลืมไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเดินจงกรมบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยึดเอาพระนิพพานเป็นที่ไปอยู่เป็นนิจธรรมทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมที่ส่งผลให้ไปพระนิพพานได้อย่างต่ำก็ไปสวรรค์ อย่างกลางก็พรหมโลกอย่างสูงที่สุดวิมุตติหลุดพ้นคือพระนิพพานเบื้องหน้ามีเท่านี้แหละฉะนั้นพวกข้าพเจ้าจึงไม่ให้มีเสียงกระทบนี่ข้อสำคัญมั่นหมาย
นั่นแหละ เทวดาเขาก็เป็นสักขีพยานนะว่าการเดินจงกรมเป็นบุญใหญ่ ยืนภาวนาก็เป็นบุญใหญ่ ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิก็เป็นบุญใหญ่หลวงนะจากนั้นเขาก็ว่า
ท่านอาจารย์ สัญจรไปตามบ้านน้อยเมืองใหญ่ ขอฝากธรรมะไปเทศโปรดแม่ป้าน้าอาบ้างเถิด
เขาพูดเป็นภาษาอีสานว่า
สี่คนหามสามคนแห่คนหนึ่งนั่งตะแคร่มองทางใครแก้ปริศนาปัญหาถ้ำนี้ได้เป็นปราชญ์ฉลาดรู้เห็นห้องคล่องถ้ำไปสู่โลกหน้าก็ไม่ข้องค่ามาสู่โลกนี้ก็ไม่ติดสร้างบุญสร้างกุศลใส่ตนไว้เป็นพี่เป็นน้องเดินทางไกลพ่อได้พึ่งพิงอาศัยเมื่อเศร้าทรงแกงเมื่อแล้งทรงปนสายพ่อเพนพ่อได้จำแจวกะดีหลายข้าวสักปั้นเกลือสักก้อนกะไม่มีเต็มที่มาก
อย่างพวกที่ประมาทลืมตน ถือผีสางคางแดงเป็นที่พึ่ง ตายแล้วมาเกิดเป็นผีอย่างนั้นไม่มีสิทธิ์อำนาจอะไรเทวดาก็เหยียดหยามคนชั้นต่ำคือผีนั้นนั่นแหละเมื่อเขาต่อว่าติเตียนแล้วก็หมดสิทธิ์ไม่มีอำนาจอะไรจะไปต่อต้านทั้งนั้นสมขี้หน้าสี่คนหามได้แก่ธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ หามเราไป เราคือใจ สามคนแห่ได้แก่ตัณหาสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามันหามมันแห่เราไปสู่ที่ไหนมันก็แห่เราไปอย่างนั้นหนึ่งคนนั่งตะแคร่มองทางคือใจ ตะแคร่คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นี่แหละไขปริศนาปัญหานี้ได้ก็เป็นปราชญ์ฉลาดรู้เห็นห้องคลองธรรมอันนี้แหละสี่คนหามได้แก่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นั้นมันจะต้องแก่เจ็บตายนั่นแหละอนิจจตาไม่เที่ยงทุกขตาก็เป็นทุกข์ อนัตตาก็ไม่ใช่เขาไม่ใช่เราแน่นอนเพราะมันเกิดจากเหตุปัจจัยทั้งนั้น เหตุธรรมปัจจัยธรรมได้แก่ ตัณหาอวิชชานั่นแหละ เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้เราก็ต้องน้อมเอาสมถธรรมวิปัสสนาธรรมศีลสมาธิปัญญามรรคแปดโพชฌงค์เจ็ดมาปราบสามคนแห่คือตัณหาสามและอวิชชานั้นให้ตกออกไปจากใจ แล้วเราก็จะหลุดพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายหมดเพียงแค่นั้น นั่นแหละนี่ข้อสำคัญทำไว้ให้พร้อมทุกอย่างเมื่อเราอบรมศีลธรรมทำคุณงามความดีใส่ตนไว้แล้วก็จะบันดาลจิตใจ ให้เป็นปราชญ์ฉลาดรู้ว่าสิ่งใดหนอเป็นเสบียงเป็นปัจจัยของเรานั้นเราจะได้เร่งรีบขวนขวายสะสมบุญกุศลใส่ตนไว้ นอกนั้นไม่มี จริงแท้แน่นอน แล้วเขาก็พูดว่า
เมื่อท่านสะสมบุญใส่ตนไว้พร้อมแล้ว เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ หาสิ่งใดเสมอเหมือนไม่มี เปรียบอุปมา เหมือนกับเรามีกระติกน้ำใหญ่ ติดตัวไว้ในเวลาเดินทางไกล ไปถึงร่มไทรก็จะได้ล้างหน้า ไปถึงร่มว่าก็จะได้สวยคิง คือเช็ดตัว ไปถึงที่แจ้งแจ้ง แดดร้อนร้อนก็จะได้อาบเย็นสบาย อันนี้ฉันใด บุญก็ฉันนั้น ไปถึงสถานที่ใด ก็เป็นอย่างนั้น สบายดีเลิศประเสริฐสุด นอกนั้นไม่มี